เกมเรียบร้อยครับ
แต่เล่นแย่กันไปหน่อยหรือเปล่านะ
ลูซิโอเกมนี้เกิดไม่ได้นะ
ครับ และอุ้ยเนี่ยสวยดูฮะการปาย้อยขึ้นฟ้าและล่วงลงมาฮะสองร้อย ไอ คิว ฮะ
แต่ถ้าไม่เงียบระวังเรียบครับสำหรับทางฝั่งของทีมเซ็กซี่แก๊งและปาดมาและมีเนตมา
สองโอ้โดนเฉียวเฉียวและจิ้มมา
และเออ airdrop มันเกือบทิมหน้าแล้วจังหวะนี้หลบหลัง airdrop แล้วได้อาซองไปอีกหนึ่งแต้มครับ
ไม่ค่อยดีนะฮะทางฝั่งของทางฝั่งไอต้าวิ่งมาที่หนึ่งอีกหนึ่งนะโอ้เจ้าเกอร์ทำไม่ดีกดต่อบีแซดว่าไงครับเขาใส่มาแม่ติดครับแต่ว่าเดโวทีมเข้ามาแจมนะฮะและตรงนี้เคลียร์ไปได้ครับเจ้าเจมวิ่งใส่มาเลยรู้ว่าเขาน็อกกันแล้วเจ้าเจมเลยวันนี้แล้วบีแซดว่าไงบีแซดเรียบร้อยน็อกไปเหลือมันนี่คนเดียวจังหวะนี้แล้วยังไงเจ้าเจมขวากดไปแล้วไม่ไหวจริงๆครับ ค้ำนะฮะไม่ค้ำ เรซี่กดไป ไม่ไหวฮะ
แล้วมีโนโลโก้ครับยังไม่ยอมทิ้งเพื่อนแล้วโดนสวนมาครับจังหวะนี้โบทชีครับ
คนรับการมาเยือนของตี้เบอร์แปดอย่างทางฝั่งของมาร้อนอีสปอร์ตด้วยและกดเอาเจ้าเจมส์น็อกไปครับในฝั่งกูโคหกครับแล้วกดต่อเลยฮะ
โอ้โหเป็น double knock ครับกับหนึ่ง kill ครับสำหรับบีวี่ครับ
ตรงนั้นทางปอก็เจ็บเหมือนกันฮะปอซ้ายกาแล็กซี่ขวาครับแล้วอยู่ซ้อมกันไปโดนทาง วอร์มเซตอ่ะ
วอร์มเซตนะตรงนี้นี่เชอร์ตี้เอสครับเข้าจิ้มมา
และเรียบร้อยโอ้โหยูซี่หนึ่งทีมที่ได้ลุ้นไปนะได้ลุ้นเข้ารอบเหมือนกันนะแต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างไปเร็วเลยครับไม่รู้ว่ามีคิวไหมที่เป็นเท่าไหร่แล้วตรงนี้ยังไง first shot first อ้าวสวย first shot แวะพันก่อนนะวงมาครับ first shot
ดีนะที่การลูกเข้ามาจิ้มกับเชอร์ตี้เอ็นน็อกทางมิกกี้ไปอีกหนึ่งรอบฮะ
เดี๋ยวนะวงมันมาจบล่างเนินครับ
ใช่ครับแล้วจัดวิดไปน็อกโดนน็อกเหมือนกัน
ฟรีฟรีซินโยเรียบร้อยหายไปเชอร์ตี้ทำได้ดีครับ เอาล่ะครับนาละน็อตปาดหนึ่งครับแต่ว่าไม่ล่วงปีหนีออกมาก่อนครับ ปาดต่อแล้วเรียบร้อยล่วงหนึ่งมีตัวซ้อนมาครับพัฟเฟอร์แล้วตัวซ้ายมาก่อนโอเคด้วยหนึ่งครับเอาวะตรงนี้ฮะยังเอาแล้วล่วงครับเปิดไกลกดมาด้วยครับแล้วลากเลยครับเอาวะตรงนี้เสียหายเอาคอเรียมครับ
บันเทิงฮะตรงนี้ฮะเดี๋ยวรอดูเลยฮะ
โดดมาสองครับเขาป้าเซนวีครับรอเหลี่ยมมาตรงนี้มาแล้วอันแน่ปาดหน่อยปาดหน่อยอ่ะล่วงหนึ่งโอ้ยอย่างนี้ลำบากครับ
และเหมือนจะเล่นแล้วนี้โดดมาเล่นแล้วกดต่อนามิงเอาเฮ้ย
แต่นามิงก็ล่วงเหมือนกันครับตรงนี้ยังไงครับจริงๆนะ
ออกค่า
ออกมาผสมลงนะงงเลยฮะ
ออกไหมออกก้าออก
เรียบร้อยเคลียร์ไปได้แล้วฮะ
ออกมาแล้วฮะตรงนี้ยังไง
ออกปาดอยู่ไม่ไหวครับ
ออกมาแล้ว
ครับ
ออกมาแล้ว
ฮะตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่รอดักรอดัก
แม่อยู่นิ่งๆมานาน
มาแล้วครับออบบ้า มาแล้วโดนปาดมาแล้ว
ไม่น่าไหวฮะ
สองคนเลยครับตรงนี้กดใส่ไปอ้าวทำได้ดีอีกแล้วครับเฟิร์สช็อตครับวันนี้ฮะคันนะตรงนั้นนะเล่นอยู่บนบริเวณเนินตรงนี้ก่อนครับเฟิร์สช็อต
เอ้านี่น็อกไปฮะนิโคลัส
แล้วเฟิร์สช็อตก็ไม่ได้พันยาแกเล่นเลยแล้วล่วงไปเลยครับแล้วตรงนี้ฮะเหลือสองคนครับยังไงครับลาซิโออ้อมมาครับแล้วเอาปาดใครครับเนี่ย
เห็นอะไรหรือเปล่า
น่าจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ฮะ แล้วมาอ้อมหลังครับ เฟิร์สช็อตเล่นอีกแล้วครับแล้วเรียบร้อยครับหมดตี้เลยครับ